สวัสดีค่ะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด 6.3 ตามมาตราริกเตอร์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายนั้น สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินและบ้านเรือนของผู้คนในพื้นที่อย่างประเมินค่าไม่ได้ ผ่านมากว่า 2 เดือนยังคงเกิด aftershock ตามมาเรื่อยๆ ความคืบหน้าของสถานการณ์ ความเป็นอยู่ของผู้คนในพื้นที่รวมถึงบทเรียนที่นำไปสู่การรับมือกับภัยพิบัติในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไร พลเมืองข่าวในวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ
บ่ฮู้เลยว่าแถวเรานี่จะเป็นรอยเลื่อนของแผ่นดินไหวนะเจ้า
ไหวนักก็ ออกจากที่อ่ะถึงวันนี้เกือบจะบ่หลับบ่นอนเหมือนกันละ หลับพ่องตื่นพ่องอย่างนั้นละเนาะเก่งเอา
อยู่ไปอย่างนี้กันตามใจมันจะไหวยังแห้งไหวน้อยไหวแห้งนะกะมันธรรมชาติของมันน่ะ
ความรู้ในชาวบ้านอยากต้องการมากที่สุดนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องการ สื่อสารที่รวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ย
แม้จะผ่านไปร่วม 2 เดือนสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของประเทศ แต่จนถึงวันนี้ยังคงมี aftershock ตามมาเป็นระยะ บ้านของอุดมอินคำ ชาวบ้านห้วยซ่านพัฒนา ตำบลเวียงสวย อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ที่เสียหายจากแผ่นดินไหวครั้งแรก ก็เสียหายเพิ่ม และยังซ่อมแซมไม่เสร็จ
ตอนนั้นหักอยู่3ต้น แต่ที่นี่มันเพิ่มมาเห็นเป็น2ต้นเป็น5ต้นละ ก็เลยสร้าง3ต้นแรกไปก่อนเดี๋ยวนี้นะ
อุดมเป็นช่างก่อสร้างของหมู่บ้าน เขาเข้าอบรมวิธีซ่อมบ้านหลังแผ่นดินไหว จากทีมงานของอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
ต้นเนี่ยมันหักเกินเลย
เพราะหวังจะนำความรู้มาซ่อมบ้านของตัวเองและเพื่อนบ้าน
ประ ตูห้องลูกสาวนี่ปิดเปิดได้เดี๋ยวมันติด
เพื่อช่วยเหลือกันในชุมชน
ปิดเปิดไม่ใช่ยังมัน
แทนการรอหรือหวังความช่วยเหลือจากภายนอก
ปลดแนะนำเจ้าบ้านว่าเดี๋ยวเนี้ย เหตุการณ์มันเกิดอีกตั้งนี้เป็นนาขาดคิดว่ามันเกิดมันไหวไปแหมเขาอยู่มันได้สมมติสอมเสาเขาหักนี่เนาะ ก็คนจะใจเล็กชนิดนี้ ใจห่างขนาดนี้ใจฐานขนาดนี้ จึงได้มีการที่ว่าวิตกกังวลต่อไปว่าแผ่นดินไหวมากลัวแผ่นดินไหวบ้านจะพังอย่างนี้เขาก็แก้ไขไปจุดนี้ก่อน
การซ่อมบ้านและฟื้นฟูชุมชน อาจเป็นการรับมือแผ่นดินไหวได้เบื้องต้น แต่บทเรียนจากเหตุการณ์นี้ทำให้คนในพื้นที่พบว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมการอีกหลายอย่างล่วงหน้า เพราะพวกเขาต้องอยู่บนแผ่นดินที่มีรอยเลื่อน
จะต้องทำความเข้าใจร่วมกันมากก็คือเรื่องความรู้ครับ เพราะความรู้ตรงนี้ถือว่าน้อยมากนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดที่มีพื้นที่เสี่ยงเช่นจังหวัดเชียงรายเนี่ยครับซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงมีรอยเลื่อนจังหวัดลำปางนะครับรอยเลื่อนเถิน รอยเลื่อนต่างๆที่เกิดขึ้นในภาคเหนือซึ่งมีอยู่มากมายเห็นว่ามีอยู่10 กว่ารอยเลื่อนที่อยู่ในภาคเหนือทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ในพื้นที่เสี่ยงต่างๆเหล่านี้นะควรจะต้องมีการ จัดหลักสูตรเรียนรู้เรื่องภัยพิบัติอันที่สองก็คือเรื่องการ สื่อสารที่รวดเร็วนะครับถ้าเกิดภัยพิบัติหรือแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยเพราะเราไม่มีระบบโครงสร้างวางแผนเรื่องการสื่อสารกันเลยนะครับการป้องกันสื่อสารกันได้อย่างไรทั้งที่ขณะนี้เรามีสื่อเนาะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือมี LINE มี เฟซบุ๊กมีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยแต่ว่า เรายังไม่ได้มีการวางระบบเรื่องการสื่อสารพวกนี้นะครับ
ถ้าอู้ถึงว่าการวางแผนการรับมือเรื่องภัยพิบัติในอนาคตนะเจ้าถ้าในบอกว่าจะในระดับชาติหรือในระดับจังหวัดเนี่ย สิ่งที่เราอยากให้เห็นเนาะร่วมกันในการจัดการร่วมกันคือเรื่องของการจัดการข้อมูลเนาะ จัดการข้อมูลที่เป็นชุดข้อมูลเดียวกัน นะคะติบ่ซ้ำซ้อนแล้วก็ตี ทุกหน่วยงานสามารถดึงข้อมูลตรงเนี้ยค่ะไปใช้ประโยชน์ได้เพื่อการช่วยเหลือที่ทั่วถึง บ่ซ้ำซ้อนแล้วก็ลดเรื่องของการจัดการข้อมูลหลายหน่วยงานต่อ
ถึงวันนี้คนไทยอาจต้องยอมรับและปรับตัวมากขึ้นในการอยู่ในแผ่นดินที่มีรอยเลื่อน และบทเรียนจากแผ่นดินไหวใหญ่ครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เราจะสามารถรับมือหรือฟื้นฟูได้ แต่ก็มีอีกหลายสิ่งที่ยังจะต้องเร่งเตรียมการเพื่อลดความสูญเสียที่ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อใด ผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายก็ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ได้จากเรื่องของแผ่นดินไหวไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราจะมาคุยกันค่ะเรื่องของแนวโน้มของภัยพิบัติ ปัญหาที่เกิดขึ้นรวมถึงทางออกที่เราพอมองเห็นเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินไหวกับแขกรับเชิญของเรานะคะ รองศาสตราจารย์ดรสุทธิศักดิ์สรลำนักวิชาการด้านธรณีภัยนะคะ รวมถึงเป็นอาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะจากแผ่นดินไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะอาจารย์มันสะท้อนอะไรมันบอกอะไรกับสังคมบ้างคะ
มองภาพรวมนะครับแผ่นดินไหวครั้งนี้นะฮะถือเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วเหตุภัยพิบัติขนาดใหญ่แบบนี้นานๆครั้งจะเกิดที
ค่ะ
แต่นี้นานๆครั้งจะเกิดทีเนี่ยนะฮะมันทำให้การเตรียมพร้อมรับมือนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนหรือภาครัฐเนี่ยก็ล้วนทำให้มันกลายเป็นว่าเราไม่พร้อม
ค่ะ
ทั้งสองอย่าง ในภาคประชาชนเองเนี่ยส่วนที่ประชาชนไม่พร้อมเนี่ยนะฮะก็คือในเรื่องของการเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นการรับรู้เกี่ยวกับเรื่องความรู้ทั่วไปและพื้นฐานเกี่ยวกับแผ่นดินไหวมันเกิดแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเราไม่มีภาพอยู่ในหัวเลยนะครับนะเราคิดแต่ว่ามันไม่น่าจะเกิดนะครับนี่คือประเด็นอีกอันหนึ่งซึ่งภาคประชาชนเนี่ยนะครับนะหรือภาคประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย นะคงจะต้องรับทราบกันแล้วก็รับรู้กันพร้อมกันในเวลานี้ก็คือว่าบ้านเรือนอาคารที่เราก่อสร้างไป ที่แต่เดิมเรามีแนวคิดเสมอว่าเอาถูกไว้ก่อนนะเพื่อให้สร้างได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้คงไม่ใช่ละโดยเฉพาะในพื้นที่ซึ่งมีความเสี่ยงลักษณะแบบนี้
ค่ะ
ในพื้นที่อื่นๆอีก นะครับนี่เฉพาะในส่วนของภาคประชาชน
ค่ะ
ในส่วนของภาครัฐเนี่ย นะฮะภาครัฐเองเนี่ยเราคงจะต้องมองภาพเป็นภาพใหญ่มากกว่านี้ นะครับ มองเป็นสองส่วน นะฮะมองเป็นรากฐานนั่นคือมองในเรื่องของการวางโครงสร้างของการศึกษาเฉพาะในพื้นที่ให้เหมาะสมกับในเรื่องภัยพิบัติในพื้นที่นั้น
ค่ะ
นะครับพื้นที่นี้นะครับเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวนะฮะเราก็คงจะต้องสอนเรื่องแผ่นดินไหวให้ลึกซึ้งตั้งแต่ระดับประถมขึ้นมานะฮะ เราคงไม่สอนเรื่องสึนามิให้ละเอียดเพราะว่าที่นี่ไม่มีทะเล
ค่ะ
นะครับหรือเราไม่สอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำกัดเซาะชายฝั่ง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราควรจะต้องมีเอาไว้แต่ว่าความเข้มข้นคงต้องไม่เท่ากับเรื่องแผ่นดินไหวใช่ไหมครับในขณะเดียวกันนอกจากมิติในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการเตรียมรับภัย
ค่ะ
นะฮะภัยที่นานๆครั้งจะเกิดทีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับเรื่องของยกตัวอย่างเช่นน้ำท่วม เรามีทุกปี
ค่ะ
นะฮะทุกปีก็วนรอบมานะครับดินถล่มก็โดยเฉลี่ยแล้วประมาณสักขนาดใหญ่นะครับประมาณสัก5ปีครั้งหนึ่ง เราก็มีการเตรียมพร้อม
ค่ะ
สังเกตว่าตัวนี้มันเป็นไปตามระบบ นะฮะระบบจะเรียกระบบนิเวศวิทยาตามธรรมชาติก็ได้นะครับพอมันเกิดบ่อยๆเราก็รับมือเตรียมพร้อม
ค่ะ
นะฮะแต่แผ่นดินไหวเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อย่างที่ผมเรียนไปที่นานๆเกิดทีหนึ่ง เกิดครั้งนี้ 6.3 เราก็ไม่ทราบว่าอนาคตเมื่อไหร่จะเกิดสัก6สัก7อีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาเราก็จะเห็นภาพว่า 6.3 เนี่ยในรอบ100 ปีนี้เราไม่เคยเห็นเลย นะครับแล้วก็เพิ่งมาเกิดครั้งนี้
ค่ะ
การเตรียมพร้อมในเรื่องการรับภัยนะครับลักษณะที่นานๆครั้งเกิดทีภาครัฐเองควรจะต้องมีบทเรียนนะครับในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาวิจัยเพื่อเตรียมพร้อมกับสิ่งอะไรซึ่งมันเกิดขึ้นนานๆจะเกิดทีหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะให้มันมีความพร้อมในการรับภัยได้นะครับ
เนี่ยค่ะคือมีคนถกเถียงกันมากมายว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่เรื่องของความรู้หรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วสรุปตรงที่ว่าเราไม่รู้ไม่ตระหนักเพราะว่ามันเกิดขึ้นนานๆทีใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ครับคือก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ซึ่งอะไรที่มันนานๆเกิดทีเราก็คงไม่ค่อยไปสนใจมันมาก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อันตราย
ค่ะ
อันตรายกว่าภัยอื่นๆเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดภายใน 2-3 นาทีเนี่ยนะครับ ในอดีตเนี่ยอย่างประเทศจีนเนี่ยก็คือมีคนเสียชีวิตใน 2-3 นาทีเนี่ยประมาณเกือบล้านคน ทีเดียวเลย
ค่ะ
นะฮะนั่นหมายถึงว่าทำยังไงเราจะต้องถอยกลับมาเรียนรู้ว่าเอ๊ะภัยที่นานๆเกิดทีแต่ว่ายิ่งใหญ่มีความอันตรายมี consequence หรือความผลกระทบสูงเนี่ยเราควรจะต้องจัดการอย่างไรดี
ค่ะ
นะครับ
ล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะอาจารย์มันเป็นสัญญาณบอกหรือเปล่าคะว่าอาจจะเกิดขึ้นถี่ขึ้นหรือแรงขึ้นในอนาคตอีก
ครับ จริงๆแล้วภัยแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ตกลงร่วมกันชัดเจนว่าเราไม่สามารถจะคาดการณ์นะฮะว่ามันจะเกิดณเวลาไหนได้
ค่ะ
นะครับแบบที่ชัดเจน นะแต่ว่าอันหนึ่งซึ่งเราสามารถทราบได้ก็คือว่าในพื้นที่ตำแหน่งตรงไหน นะครับซึ่งมันมีความอันตราย นะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองเป็นภาพใหญ่ๆเนี่ยเรารู้เฉพาะอย่างนี้เราก็จะปลอดภัยขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะเช่นพื้นที่ภาคเหนือบริเวณแถบนี้น่าจะมีภัยมากกว่าภาคใต้น่าจะมีน้อยลงถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับเหมือนกับผมเดินมาในห้องห้องหนึ่งนะครับแล้วปรากฏว่ามีคนบอกว่าห้องนี้มีงูอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมีงูอยู่2ชนิดคืองูพิษนะมีพิษกับไม่มีพิษงูเห่ากับงูเขียวนะฮะ ปรากฏว่า นักวิชาการในประเทศไทยเราก็จำแนกออกให้ว่าเอ้ยตรงนี้คืองูเขียวตรงนี้คืองูเห่า นะฮะ หรือว่างูมีพิษประเภทอื่นนะครับก็เปรียบเหมือนกับเรื่องของรอยเลื่อน
ค่ะ
นะฮะในปัจจุบันนี้เราสามารถจำแนกออกมาได้แล้วว่ารอยเลื่อนมีพลังซึ่งเปรียบเสมือนงูพิษเนี่ยนะครับนะอยู่ตรงไหนบ้าง นะรอยเลื่อนไม่มีพลังซึ่งเป็นงูเขียวก็เป็นรอยแตกธรรมดาเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนบ้าง แต่เท่านั้นยังไม่พอ นะฮะ ในบรรดางูทั้งหมดที่เป็นงูมีพิษที่ว่าเนี่ยนะครับบางตัวก็ตัวใหญ่บางตัวก็ตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยนะฮะอาจจะเวลาเขาขยับทีนึงเนี่ยเขาอาจจะสร้างพลังได้เยอะมาก นะครับสร้างความสูญเสียได้เยอะมากนะครับนะฮะในขณะที่ตัวเล็กอาจจะน้อยกว่า นะฮะยกตัวอย่างเช่นรอยเลื่อนตัวใหญ่ๆของเราเนี่ยอยู่ทางภาคใต้รอยเลื่อนระนองรอยเลื่อนคอมรุยนะฮะเป็นรอยเลื่อนตัวใหญ่แต่โชคดีที่เขาไม่ค่อยขยัน นะฮะเขาขี้เกียจ
ขี้เกียจ เป็นงูขี้เกียจ
ก็โชคดีแล้วถ้าเกิดเขาขยันขึ้นมาก็จะลำบาก
ค่ะ
แต่ในภาคเหนือเนี่ยเรามีรอยเลื่อนตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะอยู่ทั่วไปแต่ว่าบังเอิญขยัน นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดู ว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องความถี่แผ่นดินไหวจะเกิดตรงไหนได้บ้างเนี่ยเราต้องมาดูว่าความขยันของงูตัวนั้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นมากน้อยแค่ไหน ก็คือรอยเลื่อนเนี่ยมีกิจกรรมการขยับตัว
ค่ะ
ถี่หรือบ่อยแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่พื้นฐานของความเป็นจริงว่าเราก็ไม่รู้ใจงูอยู่ดี
ค่ะ
ว่าเมื่อไหร่เธอจะขยับนะเราก็ไม่รู้อยู่ดีเขาอยากจะขยับก็ขยับเลย
ค่ะ
ก็คือเราไม่รู้เรื่องเวลา
ค่ะ
นะครับ
ความสงสัยมานานแล้วค่ะอาจารย์ว่าทำไมภัยพิบัติแผ่นดินไหวนี่ค่ะไม่เหมือนภัยพิบัติอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของพายุที่สามารถบอกก่อนล่วงหน้าได้ตามพยากรณ์อากาศทำไมแผ่นดินไหวถึงบอกล่วงหน้าไม่ได้คะอาจารย์
ครับ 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 คือภัยประเภทอื่นเนี่ยมันมีสัญญาณหรือมันมีตัวแปรที่เราสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้เช่นอย่างพายุมีความกดอากาศสูงความกดอากาศต่ำนะครับเรื่องของน้ำท่วมเห็นฝนตกมาฝนตกขนาดนี้น่าจะท่วมได้แล้ว
ค่ะ
มีสถิติมากพอที่จะยืนยันกันได้ด้วย แต่ภัยแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับนะในเรื่องของเวลาเนี่ย เราไม่สามารถจะไปวัดนะเอาเครื่องมือไปวัดหรือเอาสิ่งที่เป็นตัวที่จะเป็นตัวแปรที่จะบอกเหตุได้ล่วงหน้า ได้ขนาดนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นมันจึงไม่สามารถจะคาดการณ์ล่วงหน้าได้เหมือนกับภัยประเภทอื่นนะครับ
ค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนจำนวนมากกังวลอยู่ค่ะอาจารย์คือเรื่องของเขื่อนค่ะ
ครับ ครับ
อย่างที่แม่สวยจังหวัดเชียงรายเนี่ยค่ะก็อยู่ใกล้กับแม่ลาวซึ่งเป็นศูนย์กลางที่เกิดแผ่นดินไหวเลยตรงนั้นมีเขื่อนแม่สวยอยู่
ครับ ครับ
คนพื้นที่กังวลมากว่าความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อนเป็นอย่างไรงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามในรายงานจากพลเมืองข่าวกันนะคะกับเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
เกษตรกรที่มีบ้านและที่ทำกินบริเวณตำบลแม่สวย อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ยังคงต้องปลูกข้าวบนที่นาบริเวณท้ายเขื่อนแม่สวย แม้จนถึงทุกวันนี้จะยังกังวลใจถึงความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อนหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวใหญ่
แต่ก่อนนี่กูกะ ไอ้แม่เขายังมาตรงนี่ยังกล้ามานี่กูคืนแตก ถ้ามันแตกมาบุ่มนี่ก็อาบไปตั้งเนี่ย แม่เขามันอยู่พาวตั้งปุ่นเนี่ยน้ำมันจะอาบหล่องไปตั้งนี่กะอยู่สันกลางนี่กะ สันกลางมันใต้บ้านนี่กะมันตั้งหลุมนี่กะเขาจะกลัว ทีน้าวนี่ก็แตกต้องก็เสียมันกะ
เขื่อนแม่สวยสร้างขึ้นในปี 2541 กรมชลประทานกักเก็บน้ำจากลำน้ำแม่สวย เพื่อผันน้ำใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรในอำเภอแม่ลาว อำเภอพาน อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย และอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา หลังเขื่อนแม่สวยสร้างเสร็จไม่นาน ได้ปรากฏรอยแตกร้าว แม้จะมีการซ่อมแซมเป็นระยะ แต่ชาวบ้านระบุว่าเจ้าหน้าที่ขาดการชี้แจงที่ชัดเจน ทำให้เมื่อเกิดแผ่นดินไหวชาวบ้านจึงยิ่งกังวลใจกันมากขึ้น
อยู่มา50 กว่าปีแล้วน้อง กลัวเขื่อนล่มเจ้า กลัวมันจะบะแข็งแรงกลัวมันจะล่มมันกะเวลาล่มมาน้ำจะท่วมบ้านนี่กะ
เวลามันแตกแล้วชาวบ้านก็ต้องเป็นกังวลแหละ กังวลอ่ะมันใครได้นักวิชาการเนี่ยมาชี้แจงว่าเขื่อนเนี่ยได้มาตรฐานก็อ่ะ ถ้าได้มาตรฐานแล้วชาวบ้านเขาก็ต้องวิตกกังวลอย่างอ่ะแล้วเวลาแผ่นดินไหวกาฝนตกกา ชาวบ้านเขานี่ต้องเป็นผวาผเวิดกันแล้วก็ต้องนอนมารับกันเลยอ่ะ หัวเขื่อนล่มกันอย่างอ่ะ
นี่เป็นการประชุมอย่างเป็นทางการครั้งแรกของคณะทำงานเฝ้าระวังเขื่อนแม่สวย ที่มีตัวแทนกรมชลประทานในจังหวัดเชียงราย และชาวบ้านท้ายเขื่อนเข้าร่วมหารือเพื่อถมช่องว่างก่อนหน้านี้ ที่การตรวจสอบเขื่อนและรายงานข้อมูลของเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานในพื้นที่ จะรายงานไปยังต้นสังกัดที่ส่วนกลางทำให้ขาดการทำงานร่วมกับชุมชนจนขาดความเชื่อมั่น ข้อตกลงวันนี้คือชาวบ้านและเจ้าหน้าที่จะติดตามพฤติกรรมเขื่อนแม่สวยร่วมกัน
เขาก็ได้มาเข้ามาร่วมกับคณะกรรมการของกรมชลเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปสำรวจในอาคารของเขื่อนใต้สปริงเวย์เนี่ยนะฮะก็ เขาไปครั้งแรกก็จะเก็บภาพที่ว่า เป็นอยู่ปัจจุบัน แล้วก็คิดว่าเดือนต่อๆไปเนี่ยก็คงจะไปดูจากภาพปัจจุบันมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน
นอกจากการทำงานร่วมกันเพื่อให้สามารถสื่อสารกันชัดเจนมากขึ้นแล้ว ชาวบ้านยังเห็นถึงความจำเป็นถึงการมีแผนรองรับหากเกิดกรณีเขื่อนวิบัติ เขื่อนแม่สวยกับแผ่นดินไหว คือภาพสะท้อนความกังวลของชาวบ้านที่ต้องอยู่ท้ายเขื่อน ซึ่งประเทศไทยมีเขื่อนและอ่างเก็บน้ำอีกจำนวนไม่น้อย ที่อยู่บนแผ่นดินที่มีรอยเลื่อน อะไรคือสิ่งที่จะสร้างความมั่นใจและเตรียมการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้เช่นนี้บ้าง จากเรื่องที่เราได้ดูกันไปค่ะอาจารย์เรื่องของเขื่อนตัวอาจารย์เองเนี่ยก็คือได้ลงพื้นที่ที่แม่สวยด้วยอยากให้อาจารย์เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าลงไปแล้วเห็นอะไรบ้างมันสะท้อนอะไรคะอาจารย์
ครับ ผมลงพื้นที่ไปหลังจากเกิดแผ่นดินไหววันสองวันนะฮะ
ค่ะ
ก็มุ่งไปที่เขื่อนด้วยนะครับบังเอิญโชคดี จริงๆแล้วต้องถือว่าโชคดีและโชคร้ายในเวลาเดียวกันคือขณะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเขื่อนเก็บน้ำอยู่ประมาณ 63%
ค่ะ
นะครับ 63% ความหมายคือมันไม่ได้เก็บเต็ม นะฮะ การที่ไม่ได้เก็บเต็มเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่โชคดีว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น นะฮะไอ้เรื่องความรุนแรงหรือความเสียหายน่าจะน้อยลง
ค่ะ
นะครับความโชคร้ายคืออะไรความโชคร้ายคือเขื่อนไม่ได้พิสูจน์ตัวเอง นะครับผมอยากจะต้องเรียนว่าจริงๆเขื่อนพวกนี้เนี่ยวิศวกรได้ออกแบบ นะฮะให้ต้านทานแผ่นดินไหวนะครับให้รองรับแผ่นดินไหวโดยให้เสียหายได้คือมีความเสียหายเกิดขึ้นได้แต่ต้องไม่พัง
ค่ะ อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นเขื่อนเนี่ยขาดโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยน้ำเต็มร้อยหรือว่าสัก
ค่ะ
90% เนี่ยแล้วเกิดแผ่นดินไหวขึ้นรุนแรงขนาดนั้นแล้วไม่พังเนี่ยก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองของเขื่อน นะครับซึ่งณเวลานี้เราก็คงจะต้องรอนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะกรมชลประทานก็คงต้องรอว่าเวลานี้น้ำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะฮะพฤติกรรมเขื่อนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ และกับเสียงของชาวบ้านที่พูดถึงเรื่องของรอยร้าวที่เกิดขึ้นคะอาจารย์ตรงนี้มันน่ากลัวมากไหมคะ
ครับ จริงๆรอยร้าวหรือรอยแตกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าประวัติศาสตร์ของเขื่อนเนี่ยซึ่งจริงๆมียังไม่นานนะครับแต่ว่าประวัติก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เขามีความเสียหายนะฮะตั้งแต่หลังก่อสร้างเสร็จ
อืม
แต่เป็นการเสียหายที่อันเนื่องมาจากอาจ จะเนื่องมาจากไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหรือการก่อสร้างก็ตามอันนี้ผมคิดว่าเราไม่ทราบตรงนั้นแต่ว่า
ค่ะ
เป็นประเด็นที่สัมพันธ์กัน
ค่ะ
นะฮะซึ่งความเสียหายส่วนใหญ่นะฮะที่ชาวบ้านเห็นเนี่ยจะอยู่บริเวณสันเขื่อน นะครับซึ่งบริเวณสันเขื่อนบริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณที่อยู่สูงจากน้ำ
ค่ะ
ในมิติหรือประเด็นของความน่ากลัวเนี่ยก็จะน่ากลัวน้อยกว่าที่เราเห็นรอยร้าวรอยแตกหรือรอยรั่วที่อยู่บริเวณใกล้ๆตีนเขื่อน
ค่ะ
เพราะบริเวณแถบๆนั้นเนี่ยแรงดันน้ำจะสูง นะในขณะที่ด้านบนเนี่ยแรงดันน้ำอาจจะอยู่แค่เมตร2 เมตรแล้วก็รั่วนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นประเด็นซึ่งชาวบ้านเนี่ยได้เห็นมิติเห็นภาพของเขื่อนที่เสียหายตั้งแต่หลังก่อสร้างเสร็จ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพักเรื่องเขื่อนที่แม่สวยไว้แล้วมามองภาพใหญ่ขึ้นถึงเขื่อนต่างๆที่มีอยู่ทั่วประเทศบางเขื่อนอยู่บนรอยเลื่อนด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์เกิดแผ่นดินไหวขึ้นต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าวิศวกรเวลาออกแบบเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่สร้างเขื่อนคล่อมรอยเลื่อน โดยเฉพาะรอยเลื่อนมีพลังเนี่ยเราไม่สร้างเลย นะครับหรือถ้าสร้างก็จะออกแบบให้ต้านทานเอาไว้
ค่ะ
นะครับ สมมุติว่าเกิดแผ่นดินไหวนะฮะซึ่งแน่นอนว่า โอกาสที่เราจินตนาการว่าเขื่อนวางอยู่บนรอยเลื่อนแล้วรอยเลื่อนขยับแล้วเขื่อนแตกเนี่ยโอกาสนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีต้องโยนโอกาสนั้นทิ้งออกไปก่อนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขื่อนเวลาเกิดแผ่นดินไหวขึ้นปุ๊บเนี่ยจะเกิดการสั่นหรือเขย่า
ค่ะ
นะฮะพอเขาเขย่าเนี่ยสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือพวกรอยแตกหรือรอยร้าวที่จะเกิดขึ้น นะรอยแตกอันที่เห็นได้ชัดมากก็คือรอยแตกตามแนวยาวสันเขื่อน
ค่ะ
กับรอยแตกตามแนวขวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงฐานยันเขื่อนกับตัวเขื่อนก็จะเห็นรอยแตกตามขวาง เราจะกลัวรอยแตกตามขวางมากกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้น เวลาเกิดแผ่นดินไหวเสร็จสิ้นปุ๊บเนี่ยอันดับแรกภายใน6ชั่วโมง นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเขื่อนหรือจะเป็นชาวบ้านร่วมมือกับเจ้าของเขื่อนต้องช่วยกันคือเข้าไปตรวจสอบด้วยสายตา ตรวจสอบว่ารอยแตกหรือรอยแยกนั้นเนี่ยนะครับนะฮะมันมีน้ำไหลออกมาไหม
ค่ะ
ตรวจสอบว่าบริเวณตีนเขื่อนนะครับด้านท้ายเนี่ยนะฮะมันมีน้ำไหลออกมาหรือไม่ น้ำนั้นเนี่ยน้ำใสหรือน้ำขุ่น นะฮะถ้าเป็นน้ำขุ่นเราก็ต้องกังวลเพราะแสดงว่าเนื้อเขื่อนได้ถูก
ค่ะ
พัดหรือช้าออกมานะเราต้องทำกระบวนการนี้ทุกๆ6ชั่วโมง นะครับจนกระทั่งครบ72ชั่วโมง
ค่ะ
สมมุติ72ชั่วโมงไม่เจออะไรนะครับเราก็อาจจะเช็คไปทุกวัน จนกระทั่งครบ1อาทิตย์แล้วก็เลิกกัน นะครับนะฮะอย่างกรณีแม่สวยก็เช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
หรือกรณีเขื่อนอื่นๆที่อยู่ใกล้แม่สวยก็จะมีการเฝ้าติดตามไปเรื่อยๆเขื่อนบางเขื่อนเนี่ยอาจจะโชคดีนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะครับนะฮะแล้วมีความเสี่ยงสูงเนี่ยเขาจะติดเครื่องมือวัด
ค่ะ
เอาไว้ภายใน นะฮะเครื่องมือวัดที่ว่าเนี่ยเหมือนกับเราติดเครื่องมือวัดหัวใจเราติดแรงดัน เลือดเรานะครับความดันเลือดนะฮะพวกนี้นะครับเขื่อนก็มีติดอยู่ข้างใน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพอเวลาแผ่นดินไหวเสร็จปุ๊บเนี่ยภายใน6ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยทางเจ้าของเขื่อนผู้ดูแลเขื่อนจะต้องมาประเมินผลว่าไอ้ผลนั้นเนี่ยหัวใจยังเต้นดีอยู่ไหมนะครับมีเลือดไหลออกมาหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนั้นอีกอันนึงที่เป็นข้อมูลที่เราน่าจะน่าสนใจก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
จาก สาเหตุการพิบัติของเขื่อนทั้งหมดในโลกนี้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขื่อนพิบัติ นะครับแค่ 1% ที่เหลือเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ
เกิดจากอะไรคะ
ตัวหลักๆเลยก็คือว่าเก็บน้ำไว้เต็มแล้วไม่ยอมปล่อยน้ำ ทำให้น้ำล้นสันเขื่อน
ค่ะ
เราถึงเห็นความกังวลใจไม่ว่าจะเป็นของกรมชลประทานของทาง
ค่ะ ค่ะ
EGAT ของไทยก็แล้วแต่เวลาน้ำเต็มแล้วบอกว่าต้องปล่อยแล้วต้องปล่อยแล้วถึงแม้ปล่อยแล้วจะมามีผลกระทบด้านท้ายน้ำก็ตามแต่เขาก็ต้องปล่อย
ค่ะ
เพราะถ้าเขื่อนพังนี่อีกเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ
คนละมิติกัน
ถ้าให้อาจารย์สรุปเรื่องของบทเรียนแผ่นดินไหวค่ะอาจารย์เรื่องใหญ่ๆที่ควรต้องจัดการมีอะไรบ้างคะ
ถ้าย้อนกลับไปได้ตอนนี้ณเวลานั้นเนี่ยเวลาแผ่นดินไหวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราคงจะต้องระดมเรื่องของ shelter เรื่องของ อาคารชั่วคราวสำหรับอพยพ
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังทันเพราะว่าจริงๆแล้ว การซ่อมและก็การสร้างยังต้องใช้เวลาอีกนาน อันนี้มองเฉพาะแผ่นดินไหว 6.3 แต่ถ้าเกิดมองไปในอนาคตในเรื่องแผ่นดินไหวนะครับ เราควรจะต้องทำยังไงในบทเรียนเรื่องนี้ จริงๆแล้ว หลังจากประมาณเมื่อสัก 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ แบบจำลองเขื่อนแตกเนี่ยเป็นภาคบังคับที่อยู่ใน การทำผลกระทบสิ่งแวดล้อม นะฮะหรือ EIA
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นอาจจะยังไม่มีนะครับแต่หลังๆเนี่ยนะครับสำหรับเขื่อนที่มีขนาดที่ชัดเจนที่ต้องทำ EIA เนี่ยนะครับก็ต้องมีการทำแบบจำลองเขื่อนแตกเพื่อจะไปทำแผนอพยพ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะไปลดความสูญเสียต่อนะครับ
ค่ะ
อันหนึ่งซึ่งผมเสนอว่าเป็นสิ่งสำคัญ นอกเหนือจากเรื่องของการศึกษาที่ได้พูดไปแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่เรื่องในเรื่องของการจัดการของภาครัฐเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้ามองย้อนไปจริงๆ คงไม่ได้มองแต่เฉพาะแผ่นดินไหว ภัยพิบัติต่างๆนะฮะโดยเฉพาะภัยพิบัติซึ่งมันยากจะเข้าใจเนี่ยนะครับ เรายังไม่มีหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรงในการมองเข้าไปข้างหน้า ส่วนใหญ่เราจะมีแต่หน่วยงานซึ่งพยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือ หรือคาดการณ์ในช่วงสั้นๆ
ค่ะ
แต่เราไม่มีหน่วยงานในการวางแผนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบระหว่างเกิดไม่ว่าแผ่นดินไหวหรือภัยพิบัติอื่นๆนะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับพลเมืองข่าวแล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองในวันนี้ค่ะขอบคุณอาจารย์สุทธิศักดิ์มากค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
พลเมืองข่าวในวันนี้นะคะเราทำหน้าที่ส่งต่อข้อคิดและความรู้เกี่ยวกับหนึ่งในภัยพิบัติประจำถิ่นของประเทศไทยณตอนนี้เราทราบกันแล้วค่ะว่าแผ่นดินไหวไม่ใช่เรื่องใหม่อีกต่อไป หวังว่าบทเรียนจากรอยเลื่อนในครั้งนี้นะคะจะทำให้เราสามารถรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างเท่าทันมากขึ้น พบกับรายการพลเมืองข่าวได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ